กับสวัสดี FC ท่านผู้ชมทางบ้านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านเฮา94เอาขอไปแล้วจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ้านเฮา94ครับอันนี้คือพระธาตุพระบรมธาตุนาดูน กับวันนี้พาพี่พ่อน้องเข้ามานมัสการองค์พระธาตุนาดูนติดตามนะครับ ครับองค์พระธาตุนาดูนครับ สูงสง่างาม อันนี้บริจาค เขียนชื่อฝาห่ม นะครับ สาธุ ก็ได้บริจาคได้เขียนชื่อ ใส่ผ้าองค์พระธาตุ ได้เขียนสื่อลงใส่ผ้าห่มพระธาตุองค์พระธาตุแล้วครับ ก็ตรงมาทางองค์พระธาตุ อันนี้เป็นพระพุทธบาท <coughs> รอยพุทธบาท พระประจำวันเกิด อันนี้คือวันเกิดของจ่องบ้านเฮา94บ้านเฮาพระโชค วันพฤหัสบดี กำลังวัน 19พระปางสมาธิ พระสัมวิสเทกะ เอาใส่ละปู
บ่เข้าไปแล้วบ่ เอาดอกไม้สด เพิ่นบ่ให้เพิ่นงดดอกไม้สด
คือว่าจด คือว่าจดสื่อผ้าห่มองค์พระธาตุใส่จดเขียนมาด้วย
เขียนแล้วเด้ ไอ้จวน
ครับผมขอสวัสดีปีใหม่ กับพี่น้องพุทธศาสนิกชนพี่น้องศรัทธาสายบุญวันที่ 6 วันพฤหัสบดีที่ 6 มกราคม 2565 ยังอยู่ในช่วงเทศกาลต้อนรับปีใหม่อยู่ พี่น้องเดินทางเข้ามาสู่ลานบุญลานธรรมพระบรมธาตุนาดูนที่พระธาตุนาดูนศูนย์รวมจิตใจ น้ำดูนใสศักดิ์สิทธิ์ วิจิตรสวนวลัยลุกขเวศ เขตปางกูสันตรัตน์คู่เมือง ลือเรื่องอารยธรรมจำปาสี เมืองนครจำปาสีในปางอดีต แล้วกลับกลายมาเป็นที่ตั้ง เมืองนาดูน เขตจังหวัดมหาสารคามในปัจจุบันนี้ พี่น้องเดินตามรอยพระพุทธศาสนาได้มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ในพุทธมณฑลอีสาน อยู่ในเขตอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม เดินทางมาสะดวกสบายการคมนาคมสะดวก เดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว หรือมาเป็นแบบทัวร์บุญ รถสาธารณะต่างๆแล้วเดินทางเข้ามา มาเป็นกลุ่มมาเป็นทีมมากับคณะเพื่อนๆสายบุญมาจากศูนย์ราชการต่างๆมาจากห้างร้านบริษัท มาจาก ครอบครัวอันอบอุ่น มากับลูกหลานญาติมิตรมาเดี่ยวมาคู่ มูลนิธิพระบรมธาตุนาดูนเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ลานบุญลานธรรมบรรยากาศช่วงเช้าๆบรรยากาศก็สดชื่นแจ่มใส ไม่ร้อนจนเกินไป นั่งอาบแดดอยู่หันก็ได้อากาศอุ่นๆยามมื้อเช้าเนาะแม่เนาะมาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน อันว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแก่ บ่หอนแหกเคืองใดคือจังไม่พากลาง คือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเพิ่นพุ่นผู้บ่กินน้ำเฮาสั่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับจุดธูปจุดเทียน
มาทำบุญล้านบุญล้านธรรมขออนุโมทนาสาธุ
อธิพาพี่น้องย่างรอบองค์พระธาตุเบิ่งครับ
เอาพี่น้องร่วมกิจกรรมทำบุญได้ทุกจุด ที่ลานบุญลานธรรมวันนี้ทำบุญที่ ลานบุญลานธรรม พระบรมธาตุนาดูนที่กองอำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์มีปฏิทินปีใหม่แจกฟรีครับแจกฟรี ปฏิทินปีใหม่รูปขององค์พระบรมธาตุนาดูน มีรูปขององค์พระบรมธาตุนาดูนมีพระพิมพ์ดินเผามีคำกล่าวมีคำอธิษฐานในนี้ด้วยร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาทำบุญที่กองอำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ร่วมเป็นเจ้าภาพห้องน้ำรับปฏิทินฟรีนะครับปฏิทิน12 เดือนปฏิทินมงคลเชิญครับร่วมขออนุโมทนาสาธุบุญได้พี่น้องเดินทางเข้ามาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องน้ำคนละเล็กคนละน้อยคนละบาท2 บาทสร้างห้องน้ำจำนวน80 ห้อง4 หลัง4 อาคารสร้างห้องน้ำในครั้งนี้ ตามกำลังศรัทธาของท่านเขียนบิลบริจาคครับเขียนชื่อที่อยู่เขียนตำบลอำเภอจังหวัดให้เรียบร้อย เขียนเสร็จแล้วอธิษฐานขอพรจำนวนที่ท่านบริจาคแล้วเอาปัจจัยใส่ลงในตู้รับบริจาคครับ หรือจะได้อุทิศส่วนบุญไปให้ญาติบรรพบุรุษปู่ย่าตายายบรรพบุรุษผู้ที่ล่วงลับไปแล้วไม่ว่าจะเป็นป้าป้ามาม่าอาเตียอาเจก อากงปู่กงของท่าน ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วบรรพบุรุษให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเราจะอุทิศส่วนบุญนี้ไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากินชะตากรรมสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณอุทิศไปให้กับสัมภเวสีผีไม่มีญาติอุทิศไปให้กับภูมิสถานเทวาอารักษ์ต่างๆพี่น้องก็อุทิศส่วนบุญไปให้ปัจจัยของท่านที่ได้มาโดยบริสุทธิ์ได้มาจากการทำงานได้มาจากหยาดเหงื่อแรงกายส่วนหนึ่งได้ใช้จ่ายในครอบครัวครับส่วนหนึ่งได้ฝากแบงก์ฝากธนาคารเอาไว้ ส่วนหนึ่งได้มาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเชิญเลยนะครับเขียนบิลบริจาคเสร็จสรรพเรียบร้อยอธิษฐานขอพรเอาปัจจัยหรือเงินใส่ในตู้รับบริจาคได้ทั้งส่งได้ทั้งสองตู้ฉีกบิลประชาสัมพันธ์ฉีกบิลแผ่นสีขาวประชาสัมพันธ์ครับ
ก็เป็นองค์พระบรมธาตุนาดูน อยู่ในนี้บ่เป็นวัดเด้อพี่น้องครับเป็น ที่ประดิษฐานองค์พระบรมธาตุนาดูนนะครับ อย่างเดียวเอาไปเดี๋ยวจะไปเบิ่งภาพไปเบิ่งล้านที่เพิ่นฟ้อนบวงสรวง ดารานักร้องดังๆที่มาฟ้อนบวงสรวงกับทั้งหน้านี่ครับเดี๋ยวไปพาไปเบิ่ง
ครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญต่อมามีผู้มาร่วมบริจาคครอบครัวโพหนองหลวงนสทาริกาเดินทางมาจากบ้านเลขที่ 38/579 หมู่ที่ 9 มาจากปากเกร็ดนนทบุรีร่วมอนุโมทนาสาธุบุญร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องน้ำฝากชื่อเสียงเอาไว้ในพระพุทธศาสนา ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน100 บาทสาธุสาธุก็ขอให้ครอบครัวโพหนองหลวงครอบครัวของคุณทาริกาพร้อมกับวงศาคณาญาติทุกท่านทุกคนขอให้มีแต่ความสุขขอให้มีแต่ความเจริญ จะประกอบอาชีพที่การสิ่งใดขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์รุ่งเรืองสวัสดิ์ต้อนรับปีใหม่รับแต่สิ่งดี รับแต่สิ่งที่เป็นมงคลเข้าไปในชีวิต
นี่คือด้านข้างหน้าเด้อพี่น้อง ด้านข้างหน้าที่เพิ่นทำการรำบวงสรวง ของทุกปี นี่ครับคือลานตัวนี้ ลานบวงสรวงทุกปีดาราดังๆ กับนักร้องดังๆที่เขามากันครับนี่คือลานนี่ครับพี่น้อง นี่คือด้านหน้าขององค์พระธาตุ พระบรมธาตุนาดูน
แต่เห็นในยางน้ำกลนมาเศร้าไปนี่แม่
อันนี้คือหมองนี้คือหมองตั้งโต๊ะ นี่แหละครับคือหมองที่เส้นสีน้ำตาลสุด คือตั้งโต๊ะที่ ผู้นำผู้นักร้องดัง ที่มา ฟ้อนบวงสรวงนี่ครับคือตัวนี้ครับเดินนี่ครับพี่น้อง สวยงามมากครับ นี่คือเดินที่ บวงสรวง
หรือเงินใส่ตู้รับบริจาคครับนั่งใกล้ตู้ซ้ายใส่ตู้ด้านซ้ายครับ นั่งใกล้ตู้ขวาใส่ตู้ด้านขวาใจเย็นๆช้าๆเขียนใจเย็นๆบ่ต้องฟ้าวดอกคุณแม่ เอาบ่มีผู้ใดมาแย่งดอกเฮ็ดบุญอันว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปั่นแจก บ่หอนแหกยกได้ที่จังไม่พากลาง ที่ เฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเพิ่นพุ่นผู้บ่กินน้ำเฮาสั่นแล้วเนาะ
เป็นลาน
เอาได้มาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันร่วมกันนี่คือเป็นสาธารณกุศล
ที่รำบวงสรวง ครับของ งานทุกปี วันที่
งานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนปีนี้จัดครับเดือนกุมภาพันธ์นี้เทศกาลมาฆบูชาวันที่ 12 ถึง 20 กุมภาพันธ์
22 มกราคมครับเพิ่นก็สิมีการรอ พระพุทธชินราช พิธีเททองหล่อพระประธานพระพุทธชินราช
งานจะเริ่มแต่ว่างานไม่มีขบวนแห่ครับงดขบวนแห่
ชินราชทวารวดีศรีนาดุลเนาะพี่น้องเนาะ
คอนเสิร์ตหมอลำลำเพลินให้พี่น้องได้มากราบไหว้โดยเฉพาะเลยเน้นๆเลยนะครับกลางวันนะครับอาจจะมีคอนเสิร์ตลำซิ่งมีลำซิ่งลำแพนให้ดูได้ชมกัน ต้องดูว่า ช่วงนี้เชื้อไวรัสโควิด -19 เพิ่มไหมหรือว่าจะลดลงไหมนะครับถ้าเพิ่มก็อาจจะงดถ้าเชื้อไวรัสโควิด -19 งดงานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนก็อาจจะได้จัด คนละแผ่นคนละชิ้นนะครับครอบครัวเราหนึ่งแผ่นปฏิทินปีใหม่ ครับ ขออนุโมทนาสาธุบุญ ครอบครัวพ่อยหนุ่ม ชัยงามชัยงามหรือชัยวาน ชัยวานนะครับมาจากบ้านเลขที่103หมู่ที่13มาจากอุดรธานีนี่ร่วมอนุโมทนาสาธุ50 บาท คุณประไทย พันลมบ้านเลขที่239มาจากอำเภอหนองหานอุดรธานีนี่20 บาทสาธุมาทำบุญ
แท่นตัวนี้ครับ
สังฆทาน
<coughs> ที่รอบตัวนี้ก็คือ
ขออนุโมทนาสาธุบุญครับ
แท่นพิธี
ครอบครัว ครับจากอำเภอหนองหาน
สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นครับ
ได้มาทำบุญ
ตัวนี้เพิ่นสิกางเต็นท์อยู่เทิงนี้ครับพี่น้อง
เดินทางมาไหว้ขอพรในนมัสการปฏิทินมงคลคนละแผ่นครับครอบครัวละแผ่นนะครับพี่น้องใครๆก็อยากจะได้ใครๆก็อยากจะได้ปฏิทินปีใหม่ของพระบรมธาตุนาดูนปฏิทินมงคลสาธุบุญด้วยครับต่อมาครับคุณแม่ดวงฤทัยพรุงไทยสงฆ์มาจากบ้านเลขที่62หมู่ที่7มาจากตำบลศรัทธามีความเลื่อมใส
ครับอันนี้ก็สิหันหน้าใส่องค์พระธาตุ
รับปฏิทินปีใหม่ครอบครัวละ
ครับพี่น้องก็จะได้ขอจบคลิป
ท่านผู้
นี่ลงเพียงเท่านี้
กุศลแรงกล้ามาทำบุญร่วม
พบกันคลิปหน้า ครับเดี๋ยวจะไปเบิ้งกุ
อนุโมทนาสาธุบุญคุณแม่ดวงฤทัยคุณใจสน
เก่า นะครับเดี๋ยวจะติดให้พี่น้องเฮา ได้รับได้ชมกัน ครับขอมาแล้วกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับกดติดตามช่อง
คุณวาปีบุญเที่ยง
บ้านเฮา94ช่องบ้านเฮา
ตำบลท่าศาลาอุดรธานี
พาโชค กับให้พี่น้องโชคดี
100 บาท
สำหรับตัวเลขปูนาคที่มาหลักกิโลตาเซ่
ให้ท่านมีความสุขมีความเจริญครับประกอบอาชีพการงาน
426เลข426นะพี่น้องเด้อ426หลักกิโลตาเซของปูนาคมานัง
ครอบครัว
426 426พี่น้องก็จะเริ่มกันคลิปนี้สวัสดีครับ
วางไว้ที่